สิบ เทรนด์น่าสนใจจาก Facebook Consumer Insight สองพันยี่สิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Metro Trending ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับข้อมูลวันนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับคนทำงานที่ใช้โซเชียลอยู่เป็นประจำแน่นอนค่ะ ก็ถือว่าก้าวข้ามผ่านปีกันมาแล้วนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เริ่มต้นปีใหม่กันแล้ว วันนี้เรามาอัปเดตเทรนด์กันหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับปีที่ผ่านมานะคะ ก็ถือได้ว่าผู้คนเริ่มชินกับสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้น มาดูในมุมมองของการตลาดกันบ้าง Consumer Insight จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง วันนี้เรามีรายงานใหญ่อย่างงาน Southeast Asia Digital Consumer A New State of Evolution จาก Facebook หรือ Meta และ Bain and Company ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ช่วงปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเทรนด์ของผู้บริโภคได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยค่ะ ทำให้ทุกอย่างกลายเป็น anything from home จนเกิดวัฒนธรรมที่เรียกว่า from home economy ที่ทำให้การทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงธุรกรรมส่วนใหญ่บนออนไลน์ จนมาถึงช่วงนี้ที่สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายลง ผู้คนต่างก็เริ่มชินกันมากขึ้น เริ่มเปิดให้ท่องเที่ยวได้อย่างอิสระมากขึ้นในหลายประเทศนะคะ ตั้งแต่วิกฤตโรคระบาดทำให้เกิดผลกระทบไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเงินเฟ้อ เศรษฐกิจถดถอย ทั้งสงครามก็ยังไม่จบ ราคาน้ำมันที่แพงขึ้น ทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบถึง Digital Consumer Insight ทั้งในและแถบ Southeast Asia ทั้งหมด อย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ในฐานะคนทำงานด้านการตลาด และสายงานที่เกี่ยวข้องกับการทำการตลาด จึงต้องหมั่นศึกษาเทรนด์ใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับองค์กร ทั้งนี้จากการรายงานของ Facebook Consumer Insight สองพันยี่สิบสาม เขาได้พูดถึงภาพรวมของทั้ง Southeast Asia โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง หนึ่ง เศรษฐกิจอาเซียนดูสดใสเมื่อพูดถึงภาพรวมโลกทั้งใบในตอนนี้ค่ะในขณะที่ทั่วโลกต่างก็เผชิญปัญหาเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ทั้งเงินเฟ้อหรือผลกระทบอื่นๆ แต่ในเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนของเรา มีแนวโน้มที่จะดีกว่าภาพรวมทั่วโลกในระยะยาว โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับอเมริกาและยุโรปเอง การคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี และอัตราเงินเฟ้อในภูมิภาคนี้ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ดูจะไม่สาหัสเท่ายุโรปหรืออเมริกา บวกกับจำนวนประชากรวัยทำงานของอาเซียนจะเพิ่มขึ้นอีกกว่า สิบสอง ล้านคนภายในปี สองพันสามสิบ เป็นผลทำให้รายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นตามมา ทำให้เกิดชนชั้นกลางระดับบนขึ้นมาใหม่อีกกว่า ห้าสิบสอง ล้านครัวเรือน ในส่วนการส่งออกของบ้านเราดูเหมือนจะเติบโตขึ้นได้ดีอีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นเป้าหมายเม็ดเงินการลงทุนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเทียบกับจีน สอง ผู้บริหารระดับสูงต้องทำงานแบบหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวค่ะ องค์กรต้องพร้อมสู้อยู่ตลอดเวลา จากการสำรวจผู้บริหารในองค์กรใหญ่ๆทั่วเอเชียนะคะ พบว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เริ่มโครงการปรับลดต้นทุนทางธุรกิจ และ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ วางแผนจะขึ้นราคาสินค้าและบริการค่ะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับ supply chain ให้เข้ากับแต่ละพื้นที่ในโซนที่ธุรกิจของตัวเองอยู่ เพื่อลดต้นทุนและความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาวค่ะนอกจากนี้นะคะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารระดับสูง เห็นตรงกันว่าแนวโน้มเศรษฐกิจระยะสั้นช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้า ยากที่จะคาดการณ์ได้ค่ะ ทำให้องค์กรต้องพร้อมสู้กับสภาวะเศรษฐกิจที่มีขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผู้บริหารระดับสูง ต้องหา solution มาบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้ธุรกิจล้มหายค่ะดูเหมือนความกดดันจะตกอยู่ที่ผู้บริหารระดับสูงทั้งหลายนะคะ เพราะถ้าไม่สามารถลดต้นทุนได้ไว เพิ่มกำไรได้ทัน บริษัทใหญ่ๆ ก็อาจจะเหลือแต่ชื่อในระยะเวลาอันสั้นค่ะ สาม Ecommerce Trend การซื้อของออนไลน์ยังคงเติบโตได้ดีค่ะ จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในปีนี้นะคะ การขายของออนไลน์หรือ Ecommerce ในแถบอาเซียนยังไปได้ดีเรื่อยๆค่ะ แม้ว่ามูลค่า จี เอ็ม วี หรือก็คือการซื้อขายรวมที่เกิดขึ้นจะเติบโตลดลง มูลค่ารวมของตลาด Ecommerce แถบอาเซียน มีแนวโน้มชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับ สอง ปีที่ผ่านมา อัตราการเติบโตของ ซี เอ จี อาร์ อัตราการเติบโตรายปีแบบสะสม ลดลงจาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท้ายที่สุดนะคะ ก็ยังคงเติบโตขึ้นอยู่ดีค่ะ สรุปก็คือ Ecommerce ทั้งไทยและอาเซียนไม่มีทางซบเซาลงอย่างแน่นอนค่ะ ด้วย สอง ปัจจัยหลักก็คือ หนึ่ง จำนวนคนที่ซื้อของเพิ่มขึ้น และ สอง ความสามารถในการซื้อของเพิ่มขึ้นตามวัยค่ะ สี่ O ทู O Marketing Seamless Experience การช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของผู้บริโภคยุคดิจิทัลหลังโควิด โดยเฉพาะใน Customer Journey การจับจ่ายในฝั่งออนไลน์ยังคงเป็นช่องทางหลักของผู้บริโภคยุคใหม่ แต่เทรนด์ Consumer Insight อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปอยู่นิดหน่อยค่ะ ก็คือการเข้าหาการซื้อของทางออฟไลน์เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ใช้จ่ายไป สิ่งที่ตามมาก็คือความคาดหวังประสบการณ์แบบ Seamless Experience ค่ะ แบบสั่งของออนไลน์แล้วมารับสินค้าหน้าร้าน หรือได้รับสินค้าออนไลน์แล้วสามารถเอามาเคลมเปลี่ยนคืนได้ที่หน้าร้าน ดังนั้นการทำ O ทู O Marketing ให้ได้ออกมาเป็น Seamless Experience จึงสำคัญอย่างมากค่ะสำหรับธุรกิจในยุคใหม่หลังจากนี้ คุณจะต้องผสานเชื่อมโยง Customer Data เข้าไว้ด้วยกันให้ดี ถ้าไม่อยากสูญเสียลูกค้าไปให้คู่แข่ง เพราะประสบการณ์แย่ๆแค่บางจุด Touch Point ค่ะ ห้า TikTok Short Video is New King นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ กับการมาของ TikTok ส่งผลกระทบถึง Social Media Marketing แม้ว่าก่อนหน้านั้นทางการตลาดจะมองว่าการสร้างวิดีโอคอนเทนต์เป็นแค่ส่วนเสริม ใครจะมานั่งขยันถ่ายคลิปวิดีโอได้ทั้งวัน แต่ถึงแม้เราจะไม่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอทั้งวัน เราก็สามารถดูวิดีโอได้ทั้งวันจริงๆใช่ไหมคะและวิธีการทำ TikTok Content ก็ดูจะไม่ต้องยุ่งยากแบบ social media ยุคก่อนหน้าปูทางมา แค่หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย ถ่ายอะไรก็ได้พูดเฉยๆ เล่าเรื่องตลกที่เหลือก็ขยันโพสต์ออกไปเรื่อยๆ เผลอๆนะคะ ก็มีคลิปติดเทรนด์แล้วก็ปังโดยไม่รู้ตัวด้วยค่ะจากการรายงาน Facebook Consumer Insight สองพันยี่สิบสาม บอกให้เรารู้เลยค่ะว่าการทำ short video หรือคลิปคอนเทนต์สั้นๆนั้น ส่งผลให้คนรู้จักแบรนด์ของเราเพิ่มขึ้น ใครทำธุรกิจยังไม่ทำ TikTok ถือว่าพลาดมากค่ะ ขนาดพี่มาร์ค Facebook นะคะ ยังต้องกัดฟันสู้ด้วยการพยายามผลักดัน Reels ขึ้นมาแทน Story เลยค่ะ หก Consumer Insight เปิดใจรับแบรนด์ใหม่อยู่เสมอ แต่ก็ต้องเป็นของที่คุ้มค่าจริงมากขึ้น ผู้บริโภคออนไลน์หรือ Digital Consumer ในปีหน้า ยังคงเป็นคนที่ใจกว้างพร้อมเปิดรับแบรนด์ใหม่อยู่เสมอ เจออะไรใหม่ๆผ่านฟีดขึ้นมาก็พร้อมซื้อ ให้โอกาสแบรนด์ใหม่ๆ สินค้าแปลกๆ ได้เข้ามาอยู่ในบ้านเราโดยไม่คิดอะไรเยอะ แต่ราคาก็ต้องไม่แพงนะคะ เพราะภาวะเงินเฟ้อที่ต้องเจออยู่นั้นทำให้เงินในกระเป๋าเราลดลงค่ะ ก่อนซื้อต้องมั่นใจว่าซื้อแล้วคุ้มจริง ไม่เสียเปล่า แบรนด์ไหนที่หลอกลวงผู้บริโภคคุณจะอยู่ได้ไม่ยาวแน่นอนค่ะ เจ็ด Net Promoter Score ของ Digital Consumer ลดลงอย่างน่าตกใจค่ะ แม้การช้อปปิ้งออนไลน์ Ecommerce จะเติบโตขึ้นมากนะคะ แต่ในด้านความพึงพอใจของผู้บริโภคกลับลดลงอย่างน่าตกใจเลยค่ะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ เมื่อดูจากคะแนน เอ็น พี เอส หรือ Net Promoter Score จาก Ecommerce Platform ชั้นนำกลับเหลือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะ เมื่อเทียบกับปีก่อนที่สูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ความพึงพอใจของผู้บริโภคลดลงขนาดนี้นะคะ มาจากปัจจัยในด้านราคาสินค้าที่สูงขึ้น สินค้าที่คุณภาพลดลง สินค้าหายากขึ้น และของขาดตลาดค่ะ สินค้าส่งข้ามประเทศไม่ได้เนื่องจากโรงงานปิดหรือติดสงคราม แต่ก็เป็นโอกาสที่แบรนด์สร้าง brand experience ทำให้ลูกค้าเลือกตนมากกว่าคู่แข่งได้ในวันที่สินค้าหรือบริการ แทบจะไม่มีอะไรต่างกันมาก การดูแลลูกค้าจึงสำคัญเป็นอย่างมาก แปด Content Creator Driving Economy คอนเทนต์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะในช่วงที่ผ่านมาการทำธุรกิจผ่านแอปแชท วิดีโอสั้นและยาว เพื่อเพิ่มยอดขายหรือการใช้อินฟลูเอนเซอร์และ Content Creator กลายเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นทั้งเศรษฐกิจไทยและอาเซียนไปแล้ว จากการสำรวจพบว่ากว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เคยช็อปผ่านแอปแชท หรือที่เรียกว่าแชท Ecommerce นอกจากนี้ คอนเทนต์ประเภท short video ยังได้รับความนิยมกันอย่างมาก รวมถึง Consumer Insight ยุคนี้เป็นยุคที่ผู้บริโภคนั้น พยายามในการหาข้อมูลของสินค้าต่างๆ และบริการที่ลึกขึ้นด้วยตัวเอง ไม่แค่เข้าไปในเว็บไซต์แบรนด์แล้วจบนะคะ แต่ว่าจะหาใครมารีวิวบ้าง รีวิวอย่างไร เป็นรีวิวจากผู้ใช้จริง หรือมาจากการจ้างของแบรนด์ ดังนั้นแบรนด์ก็มักจะพึ่งพาการทำคอนเทนต์จากครีเอเตอร์ที่เก่งๆค่ะ ถ้าแบรนด์ไหนยังไม่ได้ทำวิดีโอคอนเทนต์ตอนนี้ถือว่าพลาดมากๆค่ะ เพราะคุณกำลังเสียโอกาสให้กับแบรนด์อื่นที่เขากำลังทำและกำลังหาวิธีเทคนิคการทำ short video ของเขาให้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่รู้ตัว ดังนั้นเราต้องเริ่มกันเลยค่ะ เก้า การลงทุนในฟินเทคและเทคอื่นๆในอาเซียนยังดูดีกว่าหลายประเทศค่ะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะว่าการลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของอาเซียนของเราจะมีแนวโน้มที่ดีกว่าหลายทวีปในโลก โดยเฉพาะการลงทุนในกลุ่มของธุรกิจฟินเทคดูจะไปได้สวยเลยค่ะ อาจจะเพราะว่าสัดส่วนการใช้พวก e-wallet Digital Wallet Cryptocurrency และ เอ็น เอฟ ที มีสัดส่วนต่อประชากรที่สูงกว่าประเทศในแถบยุโรปและอเมริกา ญี่ปุ่นและจีนด้วยซ้ำไปค่ะ ซึ่ง Consumer Insight ของแต่ละประเทศอาเซียน มีการใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันไป รวมไปถึงการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆไปใช้มีสัดส่วนที่ไม่เท่ากันค่ะ จะดูสูงมากในประเทศอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม ที่เอาเทคโนโลยีใหม่ๆไปประยุกต์ใช้ไวกว่าประเทศอื่น ส่วนเม็ดเงินการลงทุนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไปกระจุกอยู่ที่ สอง ประเทศหลักอย่างสิงคโปร์และอินโดนีเซียค่ะ สิบ ธุรกิจหลังโควิดต้องปรับตัวให้ไวค่ะ ไม่ก็จะถูกทิ้งไว้ให้ตายอย่างไม่มีใครสนใจ จากสถานการณ์ที่ผ่านมาทั่วโลกจะเห็นแล้วนะคะว่าได้รับผลกระทบมากมายมหาศาล แถมประเทศเล็กๆนะคะ ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ ประเทศไทยของเราก็รับกับเขาไปด้วยค่ะ ด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างไวมากหากคุณยังไม่ปรับตัวก็อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราต้องพร้อมปรับตัวเพื่อแก้สถานการณ์ในระยะสั้นค่ะ แล้วก็หากลยุทธ์การเติบโตใหม่ๆในระยะยาว เพราะผู้บริโภคเปลี่ยนไปไวกว่าแบรนด์เสมอ แบรนด์ไหนที่ไม่พร้อมวิ่งตามความต้องการใหม่ๆของผู้บริโภคหลังจากนี้ เตรียมเหลือแค่ชื่อไว้ได้เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลข่าวสารในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และแน่นอนค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของเราได้เลยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราชาว Metro System ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย